อายุก็แก่แล้วไม่หาเมีย เดี๋ยวลูกติดมาเขาเรียกลุงไม่เรียกพ่อเนี่ยก็ยุ่งอ่ะ นี่เจียปรุงนะ
สูตรผสมเนี่ยเดี๋ยวไปฉีดตรงทาง
ฟูจะฝานะมา
ไม่ผมแค่แถวบริเวณนี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวพ่นบริเวณนี้ก่อนค่อยไปทำ
ก็ฟูจะฝาดอกโค้มันเงี้ยเจียฟูเจีย
ไม่ก็ฉีดแค่บริเวณนี้แหละมั้ง
ก็เราโค้ชเนี่ยจะฟาเจียด่างเป็นเจียตะโค้
ลอง
ก้อยก้อยไม่กี่โจย
ผ่ามานี่ผ่ามาดีเลย นะผ่ามาขาวใสเลย หนาไม่มี ที่บ้านหน้านู้นนี่มีเยอะมากเลยนะหวายนี่นะหวายป่าหวายนี่นะหวายป่าเลย แต่ว่าไม่ขมนะ